สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ตีจะทำการขยายหัวเชื้อ EM ไว้ใช้เองนะคะ ใช้ในการเกษตรนะคะ โดยปกติเนี่ยพี่ตีจะซื้อหัวเชื้อ แล้วก็มาใช้เลยนะคะ จริงๆแล้วการขยายหัวเชื้อเนี่ยมันสามารถทำได้นะคะ แล้วก็คุณประโยชน์นะคะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เท่ากับที่เราซื้อมาหัวเชื้อจริงๆเลยนะคะค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการขยายหัวเชื้อกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ อุปกรณ์ที่มีนะคะ 1 ก็จะเป็น EM นะคะ ซึ่งพี่ตีซื้อมาไว้เนี่ย ก็มีหลายแกลลอนอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้คือพี่ตีซื้อมาเนี่ยอยู่ที่ 1 ลิตรนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 90 บาท ซึ่งมันก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าเราขยายหัวเชื้อน่ะได้เป็น 10 เท่า เป็น 100 เท่าเลยนะคะก็เดี๋ยวพี่ตีจะทำการขยายหัวเชื้อให้ดูนะคะ แล้วก็นำไปใช้ได้จริงนะคะ 2 ก็จะเป็นกากน้ำตาลนะคะ จริงๆพี่ตีมีเป็นลิตรใหญ่เลยนะคะ เป็นถังใหญ่ขนาด 30 ลิตร แต่ว่าพี่ตีก็มีขนาดถังเล็กด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อจะยกในการใช้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ขนาดประมาณ 6 กิโลนะคะ ซึ่งแต่เราก็จะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ 3 ค่ะ สำหรับพี่ตีก็มีการเตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ น้ำปริมาณเท่าไหร่นะนี้นะคะ
ที่ใส่ไว้ในขวดโหลคะ
อยู่ที่ ครึ่งแก้วของใบนี้นะคะ จำนวน 20 ครึ่งแก้วนะคะ เอาใส่ไว้ในโหลนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นน้ำบาดาลนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ
2
ก็จะเป็น EM นะคะ ซึ่งเป็นหัวเชื้อนะคะ เทใส่ ประมาณครึ่งแก้วนะคะ ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหก ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ หัวเชื้อ EM นะคะ จำนวน 1 ครึ่งแก้วนะคะ เทลงไปในขวดโหลที่เราจัดเตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นน้ำตาลโมลาดหรือกากน้ำตาลนะคะ อีก1ครึ่งแก้วนะคะ กากน้ำตาลเนี่ยมันจะหนืดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ 1 ครึ่งแก้วนะคะ เป็นกากน้ำตาลที่ หาซื้อเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายอยู่นะคะ ในร้านพวกเกี่ยวกับพวกเกษตรนะคะ ก็ใส่เติมลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งเราจะต้องใช้น้ำละลายช่วยละลายด้วยนะคะ พี่ตีก็จะเอาน้ำอยู่ในขวดโหลนี้นะคะ ไม่ไปเติมน้ำที่อื่นมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าปริมาณน้ำที่เราเตรียมไว้เนี่ยคือเขาพอดีตามสูตรแล้วนะคะ ซึ่งพี่ตีก็จะต้อง ใช้น้ำในนี้นะคะทำการละลาย อาจจะต้องเป็นไม้นะคะ ช่วยคนหน่อยนึง เนี่ยค่ะ พี่ตีก็จะใช้แบบง่ายๆเลยนะ หาวัสดุที่แบบอยู่ในแถวบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเรามีอยู่แล้วนะคะ มันก็ไม่ได้แบบยุ่งยากอะไรนะคะ ตัว EM เนี่ยพี่ตีเอามาใช้ทำอะไรใช่ไหมคะ ที่ใช้อยู่เป็นประจำเนี่ย อย่างพี่ตีก็จะเอามาใช้ในส่วนผสมของการหมักพวก เศษอาหารที่หลงเหลืออยู่อย่างเงี้ยค่ะ เศษอาหารทั้งหมดเนี่ยเราก็จะมาเทรวมใส่ถังไว้นะคะ แล้วก็พี่ตีจะใช้ EM เนี่ยช่วยในการขยายหัวเชื้อด้วยนะคะ แล้วก็ดับกลิ่นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ที่พี่ตีใช้และทำอยู่นะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อๆไปเนี่ย พี่ตีจะสาธิตวิธีการ ปุ๋ยจากเศษอาหารนะคะ ที่บ้านเราทุกๆคนน่าจะมีนะคะ เราไม่ต้องเอาไปเททิ้งนะคะ เอามาทำเป็นปุ๋ย ไว้รดผักรดต้นไม้ดอกไม้เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยพี่ตีก็จะคน เอามาเทใส่ในขวดโหลแบบนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ พี่ตีก็จะทำการคนอีกรอบหนึ่ง นี่เราก็ได้เยอะอยู่นะคะ อย่างถ้าเราต้องการที่จะทำไว้จำนวนเยอะๆนะคะ เราก็ใช้วิธีอย่างถ้าเรามีน้ำอยู่ประมาณ 20 ลิตรนะคะ เราก็จะใช้หัวเชื้อ EM 1 ลิตรนะคะ แล้วก็กากน้ำตาลอีก 1 ลิตรนะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ขยายหัวเชื้อ EM เป็นจำนวนเยอะๆไว้ใช้นานๆได้เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นพี่ตีก็จะทำการปิดฝา 2-3 วันพี่ตีก็จะมาเปิดเพื่อทำการ คายแก๊สออกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการเขย่าด้วย มีการคนด้วยนะคะ แล้วก็เปิด ค่ะ นี่เราก็จะได้หัวเชื้อ EM ไว้ใช้ในต่อๆไปนะคะ แล้วถ้าใกล้จะหมดเนี่ย เราก็จะนำตัวหัวเชื้อที่ได้เนี่ยไปขยายอีกทีหนึ่งนะคะ กว่าที่เราจะได้ใช้หัวเชื้อ EM พี่ตีจะพักทิ้งไว้ อยู่ที่ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ก็คือ 15 วันนะคะ ก็ถึงจะมีความสมบูรณ์ของหัวเชื้อ EM และนำไปใช้ได้
ซึ่งก็
จะ
จริงๆ
ทำการคายแก๊สเนี่ยสำหรับพี่ตีนะคะ อาทิตย์หนึ่งจะมาเปิดฝาอยู่ประมาณ 2 ครั้งนะคะ เพื่อคายแก๊สนะคะ เพราะว่าเขาจะมีแก๊สด้วยนะคะ และเมื่อครบ 14-15 วันเนี่ย ความสมบูรณ์ของตัวหัวเชื้อเนี่ย สังเกตเขาจะเกิดเป็นราขาวที่อยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งไม่ต้องตกใจนะคะ นั่นคือจุลินทรีย์ที่สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ซึ่งคุณสมบัติพอๆกับตัว EM ที่เราซื้อมา แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำไปขยายเชื้อได้ต่อๆไปนะคะ ค่ะ ก็สำหรับใครที่ เคยซื้อแต่ EM ที่แบบ เป็นหัวเชื้อมาใช้นะคะ ราคาก็แพงด้วยนะคะ ก็ลองนำไปขยาย หัวเชื้อดูนะคะ แล้วก็ได้ผลจริงๆนะคะ ก็เลยมาแนะนำวิธีการใช้แล้วก็ขยายหัวเชื้อนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ พี่ตีหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับใครๆที่ยังทำ เกษตรที่ต้องการที่จะปลอดภัยปลอดสารนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็ปลอดภัยกับตัวเรา แล้วก็คนในครอบครัวด้วย แล้วก็ สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงในบริเวณบ้านด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ตีขอจบ เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าฝนเริ่มตกแล้วนะคะ อากาศดีมากแล้วก็เย็นสบายด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้พี่ตีก็ขอจบไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ